สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver ครับ กับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมศึก Monday Night นะครับผม
Could you please welcome our visitors, Arsenal
ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอลครับ
and Liverpool?
เป็นการล้างแค้นนะครับในศึก Community Shield โดยตรงเลยด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง
Here is how Liverpool line up.
YouTube ZSilver นะครับ ปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย ในศึก
Number 3,
Community Shield นะครับอาร์เซนอลสามารถคว้าแชมป์ได้
Fabinho. Number 4,
นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลคือตัวแทนของแชมป์
Virgil van Dijk.
FA ครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลคือตัวแทนของแชมป์พรีเมียร์ลีกครับผม
Number 26, Andrew Robertson.
นักเตะที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับ
Number 14,
ทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทเป็นตัวจริง
Jordan Henderson.
เช่นเดียวกับปีแอร์เอเมริกโอบามยังที่ต่อสัญญากับอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Number 6, Thiago. Number 5, Georginio Wijnaldum.
ทั้งสองทีมนี้นะครับก็จะเจอกันนะครับอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่
Number 9, Roberto Firmino.
3 หรือนัดที่
Number 11,
3 นั่นเองนะครับอาร์เซนอลกับทางด้านลิเวอร์พูลครับ
Mohamed Salah.
ตาราง คะแนนนะครับตอนนี้นะครับทางด้านอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนี้ก็คว้าชัยมาได้
And number 10, Sadio Mane.
2 นัดติดเลยนะครับไม่รู้ว่านัดนี้จะเป็นนัดเบรกหรือเปล่าส่วนลิเวอร์พูลนะครับถ้าจะให้พูดตรงๆนี่ก็คือการเจอทีมในกลุ่มบิ๊กเซเว่น2 นัดติดเลยครับ ลิเวอร์พูลก็สามารถชนะเชลซีมาได้นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่แล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับก็ชนะเวสต์แฮมมาได้นะครับลิเวอร์พูลต้องกำศึกหนักเจอกับทีมในกลุ่มบิ๊กเซเว่นอีกแล้วครับผม เรามาดู line up ของลิเวอร์พูลกัน ลิเวอร์พูลครับมาในระบบ 4-3-3 ครับวันนี้ต้องจับตาดู thiago สตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ครับส่วน line up ของอาร์เซนอลครับมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับให้ดูจริงๆนี่คือระบบ 4-3-4-3 นั่นเองนะครับผม เกมเริ่มครับลิเวอร์พูลบุกจากซ้ายไปขวาวันนี้ถ้าดูจริงๆนะ line up มานั่งสำรองนะครับรายชื่อมานั่งสำรองมีรายชื่อของดีโก้โจต้าครับนักเตะอีกหนึ่งคนของลิเวอร์พูลที่เสริมทัพมาในฤดูกาลนี้ มาเน่คอสให้กับซาร่าดวลกับ ทางด้านซาก้าครับซาร่าให้กับเฟมิโนเป็นโฮลดิ้งครับที่เคลียร์ออกข้างไปอาร์เซนอลได้ดาวิดลุยส์กลับมาสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็คุมในแดนกลาง คุมในเซนเตอร์ แบ็กในตรงกลางนะครับผมสำหรับดาวิดลุยส์ครับ
The cross could come in here.
ซาร่าเล่นกับเทรนาโนครับซาร่าชิงกับเทรนาโน thiago ให้กับซาร่าเปิดมาที่โรเบอร์สันนะแต่เป็นมาเน่มงให้กับโรเบอร์สันไม่ล้ำหน้าครับโรเบอร์สันกระโดดอ้าวล้ำหน้าเฉยครับ ให้ดูมุมจริงๆนี้น่าจะไม่ล้ำนะฮะ โอ้โหถ้าวัดกันจริงๆกราบี้ครับกาเบรียลนะครับผม นักเตะเซนเตอร์แบ็กของทางด้านอาร์เซนอลครับ ยืนลายเดียวกับทางด้านโรเบอร์สันเลยด้วยซ้ำไป โอบามายังให้กับซาก้ามาที่ปีแอร์เอมิลิกโอบามายัง
Space.
โอบามายังกระชากแล้วครับโอบามายังคืนที่ซาก้า มาเดนิสเซเบยอสแล้วดูกับลากาซันให้กับซาก้า
In the box from here.
อาร์เซนอลถือว่าเล่นเกมไวพอสมควรครับซาก้ามาที่โอบามายัง เดนิสเซเบยอสคืนที่โอบามายัง
His patience.
ต่อสัญญากับอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปีแอร์เอมิลิกโอบามายังนะครับผม
Granit Xhaka.
จะพลิกยิงครับแม่
The goalkeeper
มันไม่แรงพอที่จะทำให้อาริซงต้องผวาเซฟเลยครับ
take charge now. Danny Ceballos.
ล่าสุดทางด้าน
Goes out wide again.
ผู้รักษา ประตูของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ อย่าง ไอซงเบเกอร์นี่ก็เซฟจุดโทษ
Flag has gone
เกมเจอกับเชลซีได้นะ ก็ยังฟอร์มคงเส้นทรงวาครับแต่ลูกนี้ครับอาร์เซนอลล้ำหน้านะครับผม แต่ที่เซบายอสพยายามที่จะให้โอบาเมยังที่ชี้ตำแหน่งเลยครับ อาร์เซนอลวันนี้ก็มีวิลเลียนนะครับลงสู่สนามเป็นตัวจริงนะครับวิลเลียนก็เล่นดีนะครับ มาจากเชลซีนะครับเซ็นฟรีมาแล้วก็ยึดในตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงได้เลยนะครับ
Danny.
เดนิสเซบายอส ให้ชาก้าเจอไวนาดุมครับ โอ้โหเตียโก้ดักได้ครับเตียโก้เล่นกับไวนาดุมเตีย
Well defended, just
โก้
quickly as well.
มาที่ เทรนาโนครับ
What do you think the main ingredients of this
เทรนาโนให้กับซาร่า
today?
โมซาลาห์เห็นขอแล้วเฟมิโนลูกนี้สวยครับโรเบโตเฟมิโนมองแล้วเปิดโค้งมาแม่เข้ามือ ซานบาเรโนครับแล้วก็เตะขึ้นหน้ามาหวังว่าจะเล่นเร็วครับวิลเลียน ยกให้กับเดนิสเซบยอสปล่อยให้กับซาก้าแล้วก็จ่ายครับโอบาเมยังครับเอาเลยครับปีแอร์เอมริกโอบาเมยัง โอบาเมยังมาแล้วก็ไม่ผ่านฟันได้เลยครับผม แม่ไปเลี้ยงจี้ฟันได้อย่างนั้นครับ ไม่เหลือสิครับที่จะบล็อกลูกนี้ได้
Good one to get the ball out wide.
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน เปิดโค้งมาไวนาดุมมงให้กับทางด้านโรเบอร์สันมาที่ไวนาดุมครอสมาครับแล้วก็จ่ายให้กับ thiago ล้ำหน้าแล้วแหละครับผม
He's frustrated because he is clearly offside.
thiago ถือกลับไปโวยผู้ตัดสินเลยครับว่าล้ำยังไงครับ
A bit too soon.
โอ้ลูกนี้บอกว่า
Nothing like that pattern.
ล้ำจงแจ้งมากกว่าทางด้านโรเบอร์สันล้ำหน้าอีกแล้วครับผม โอ้ thiago 30 ล้านปอนด์หรือ 20 ล้านปอนด์นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมไม่แน่ใจจำตัวเลขหลักไม่ได้ ดีโก้โจต้าก็40 กว่าใช่ไหมที่เซ็นมาครับส่วนวิลเลียนของอาร์เซนอลที่เซ็นมานี่ก็ฟรีครับ
Firmino, who works hard to get the ball, has got it now.
ก็ดู เปิดของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งดาวิดหลุยแม่เกือบไม่รู้กันครับ
Interception.
เกือบไม่รู้กันกาเบรียล
Danny Ceballos.
เซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลนะฮะ เป็นกองหลังที่ทำประตูได้แล้วนะครับกับต้นสังกัดใหม่อย่างอาร์เซนอล
Aubameyang. Work really to read the intention of the pass.
อาริซงเบเกอร์
Thiago. Firmino.
แล้วดูจังหวะนี้ครับทางด้านเทรนาโนซาร่าเล่นกับเทรนาโนครับ
Using the wider
thiago ให้กับซาร่าสวยมากครับโมซาร่า มองหาเปิดด้วยขวาต้องออกมาชกวืดแล้วครับผม thiago ไม่ทันเลยครับเป็นโฮลดิ้งที่ให้กับชาก้า เดนิเซบายอสมาที่โอบามายัง
Aubameyang.
โอบามาที่ซาก้าครับ รากาเซตขอตรง ซาก้าจ่ายก็โอบายังสั้นเกินไปแล้วล่ะครับ โอ้แล้วลูกนี้ลิเวอร์พูล แหม่ก็ไม่ได้เหมือนกันเลยครับลิเวอร์พูล ดักกันดีครับวิลเลียนจ่ายให้กับลากาเซตมาที่เดนิสเซบายอสเป็นทางด้านฟาบินโญ่ครับที่ดักได้ครับฟาบินโญ่นี้ยืนในตำแหน่ง เซนเตอร์แบ็กนะครับผมเซอร์ไพรส์จริงๆครับหลังจากหยุดติโมแวนเนอร์ได้กับเกมที่เจอกับเชลซีนะครับ <laughs> วิลเลียนเปิดโค้งมาลากาเซตเอาบอลลงมันไม่ออกให้กับซาก้า มองหาเพื่อนเลยครับซาก้า มามีตัวใจซาก้าต้องคืนมาที่โรโฮดิ้ง รากาเซตให้กับซาก้าซาก้าจะได้เปิดโอบามายังอยู่ตรงกลางด้วยซาก้าเปิดมาเข้ามืออาริซงครับ ยังไม่มีใครไปกดดันนะอาริซงเบเกอร์นะครับ ครอสมาถือว่าสวยแล้วนะครับสำหรับซาก้า เปิดเร็วมาไวนาดุมโยกข้ามมาเลยครับซาร่าโมซาร่าถึงไม่ถึงทันไม่ทันซาร่าอีกก้าวเดียวแล้วจะทันมามันไม่ทันแล้วนะครับซาร่า โอ้โห บอลอยู่ที่ดาวิดลุยยกให้กับซาก้าครับ ซาก้าให้มาที่ชาเดนิสเซบายอส ซาก้าโอบามายังครับโอบามายังไปแล้วครับมีทางฟาบินโยประกบอยู่ครับ ฟาบินโยบอกว่ามาเลยครับนักเตะเร็วๆอย่างนี้ฟาบินโยชอบครับขนาดติโมแวนเนอร์ที่เร็วๆนะครับฟาบินโยก็ยังเก็บอยู่หมัดเลยนะฮะ <laughs> ซาก้าครับ ล้ำหน้าลูกนี้เลยครับล้ำจริงเลยครับผม เทนนิสเซบายอนนี่วันนี้จ่าย ให้เพื่อนล้ำหน้านี่2ลูกแล้วนะครับ2ครั้ง2คราวครับ ยังเสมอกัน0-0นะครับใกล้จะหมดเวลาในครึ่งแรกแล้วนะครับสำหรับทางด้านอาร์เซนอลกับทางด้านลิเวอร์พูลครับ ทั้ง 2ทีมนี้ยังทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับเวลาผ่านไปเกือบ45นาทีแล้ว
Thiago. Alexander Arnold. Roberto Firmino.
โอ้โหจะจ่ายไม่ละเอียดครับโรเบร์โต เฟอร์มิโน แล้วเป็นการขึ้นเกมรุกของอาร์เซนอลเลยครับซาก้าเล่นกับลากาแซตไปแล้วมาคืนที่ซาก้าซาก้าเห็นซาก้าทำไงดึงเข้าซ้ายซาก้าเลี้ยงก่อนครับแม่ซาก้ามองหาเพื่อนซาก้ายังไม่เปิดก็ซาก้า โอ้ซาก้าเลี้ยงกินเวลาครับแม่เก๋าจริงๆครับแม่เพื่อนน่าจะโวยเลยครับพอเมื่อกี้วิลเลียนยืนเดียวๆนอนๆแล้วดูก่อนลากาแซตลูกนี้ให้กับซาก้าล้ำหน้าหรือเปล่าเปิดมาล้ำจริงๆนะแม่เข้าหัวทางด้านวิลเลียนสักด้วยแต่ลูกนี้มันล้ำหน้าไปแล้วแหละครับ
Some space Just failed to cross the line.
ฟาบิโยเปิดขึ้นหน้ามา ซาร่า
Well, that is half time, and the score is 0-0.
ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเสมอกัน0-0นะครับกินกันยังไม่ ลงสักเท่าไหร่นี่อาริซ
Well, it hasn't been the best,
งวันนี้ก็ทำหน้าที่ได้อย่าง
Alan, but you never know
ดี
about live football.
นะครับต้องไปดูครึ่งหลังนะครับ
Perhaps the magic could come in the second half.
ว่าทั้งสองทีมนี้ บทสรุปจะเป็นยังไงครับ
Well, let's hope so, yeah.
ไปติดตามครึ่งหลังกันเลย
Mediocre, really.
ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย ประวัติศาสตร์นะครับ ของ2ทีมนี้ที่เจอกันทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะตัวเลขนี้เป๊ะจริงๆนะครับไม่โกหกด้วยนะครับผม เจอกันทั้งหมดในเกม Premier League นะครับ56 ครั้งนะครับผม เป็นทางด้าน ลิเวอร์พูลเลยครับ ที่จะดูลูกนี้ก่อนแล้วเป็นชาก้าที่เคลียร์ออกมาครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ชนะทางด้านอาร์เซนอลได้21 ครั้งครับอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลได้16 ครั้งครับและดูพักอกให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันมาที่ฟาร์มยงยิงแม่ โรเบโตเฟมิโน่นะครับได้บอลเล่ลูกนี้ ในประวัติศาสตร์ Premier League อังกฤษที่2ทีมนี้เจอกันนะครับ56 ครั้งนะลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล21 ครั้ง นะครับอาร์เซนอลชนะทางด้านลิเวอร์พูล16 ครั้งครับแบ่งกันเสมอ19 ครั้งครับผม
Been poor so far. His team needs
แล้วในเกมฤดูกาลที่แล้วครับในแอนฟิลด์ที่เจอกันก่อนอาร์เซนอลแพ้ทางด้านลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับ3-1เลยครับ แต่กลับไปเล่นที่บ้านอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลได้2-1แล้วนะครับ ใครบอกข้อมูลตัวเลขผมไม่เป๊ะนี่ผมจับตีตูดเลยนะครับ <laughs> ข้อมูลนี้ครับได้จากแอป Premier League อังกฤษนะครับ
So crucial.
ไปค้นหาแล้วก็ search ดาวน์โหลดได้เลยนะมีข้อมูลดีๆให้ทุกท่านได้เห็นนะครับผม
In the attack here, looking for cross at the end of it.
ครั้งนี้ก็จะเจอกันครั้งที่ 57 แล้วครับในเกม Premier League เรานับแค่เกม Premier League นะครับ
Nicolas Pepe.
เดี๋ยวจับตีตูดเลยนะใครบอกว่าข้อมูลผมไม่เป๊ะนะครับผมเอามาจากแอป Premier League นะ ครับผม
Want to make an alteration. They're going to bring a new player on.
แอป Official นะโอ้ดาวิดลุยเล่นมากครับแต่สุดท้ายก็ต้องเคลียร์ขึ้นหน้ามาครับดาวิดลุย ซาก้าให้กับวิลเลียนโอ้โหวิลเลียนกระดกแม่วิลเลียนแกไม่ไปเองครับ
Granit Xhaka. Here's Bellerin.
วิลเลีย
Here's Willian.
นให้มา จะชิงกันนะ 1 2 3 4 5 I
He's looming large.
นะครับผม
It's been
จะชิงกันแบบ 1 2 3 4 5 I
hour of very good football here. We've still got 30 more minutes to go and
นะครับ
be
ให้ไปเติมช่องว่างกันเอาเองนะ
Arsenal substitute who's getting ready. Hector Bellerin.
เกมนี้ไม่ใช่เป็นเกมที่เชื่อมสัมพันธ์ทางไมติสนะครับผม มิด ไมติสนะครับ
Really strong tackle.
อันนี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ Official เลยจะแข่งกันวันจันทร์นะครับวันจันทร์ตี 2นั่นเองครับนาบิเกต้าลงมาแทนทางด้านกัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วนะครับเกนดูซี่ก็ลงมาแทนซาก้าชาก้าโอเค นะครับ
Xhaka.
เกนดูซี่ ให้มาที่โฮดิ้ง ให้เกนดูซี่อ้าวแล้วครับทางด้านโอบาเมยัง
Granit Xhaka.
ชาก้ากันเล่นอวาครับ
It's good passing, probing.
โอ้ยดาวลุยจ่ายไม่ละเอียดครับ
Read the intention.
ไวนาดุมให้มาที่ซาดิโอมาเน่ดึงแล้วเปิดโค้งมาซาร่าเลยแต่โรเบโตเฟมีน้องไม่ถึงนะครับอีกก้าวเดียวเหมือนกันครับก็จะถึงบอลอยู่แล้วครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ออกครับแล้วก็ส่งทางด้านโกเมสลงมาแทน แล้วก็ ชาก้านะครับออกก็โอซิลลงมาแทนครับเอ้าแสดงว่าอาร์เซนอลนี่น่าจะเอาทางด้านเดนิสเซบายอสออกแล้วเกรนซี่ลงมาแทนแล้วนะครับ ผมบอกนักเตะผิดนะผมดูรายชื่อไม่ทัน
Intercepted here.
และเชมเบอร์เลนอเล็กซ์ออกเล็กเชมเบอร์เลนให้กับซาร่ายิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟบาเลโน่ครับเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับผมโอ้โห โอ้ กลางมือมาแต่ไกลแล้วก็ super save ลูกนี้ครับผมโอซาร่าถือว่ายิงดีแต่ว่าคนที่ดีกว่านั่นก็คือ บาเรโน มาเน่จะเปิดครับแต่มีอเล็กซ์ออกเล็กชมเลนอดีตผู้เล่นของอาร์เซนอลยืนอยู่แ ต่เปิดมาลูกนี้ไม่ถึงแถว
Put the corner in the middle.
2 เป็นนาบิเกต้าครับนาบิเกต้า กระดกแต่เจอรักกระแสโฉกไป อาร์เซนอลจะสวนกลับแล้วเฮกเตอร์เบเยลินกระชากเบเยลินคืนมานิโคลัสเปเป้ครับลงมาแล้วนะฮะ แล้วจ่ายลูกนี้สวยมากครับตอกส้นมาที่เปเป้รากาแซ คืนที่เปเป้เปิดโค้งมาครับดักได้แต่ว่าเจอชนฟาเอ้ยฟันได้ครับถือว่ายัง เรียมแกดีหลักแกดีเคลียร์ออกข้างไป อาร์เซนอลบุกแต่ละครั้งนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับอย่าประมาทนะครับลิเวอร์พูลครับ โกเมส
Skill. Pressed high here.
โจ ให้มาที่นาบี
Joe Gomez.
โจ
Fabinho.
ฟาบิโย โรเบ โตให้กับซันอา
So we're coming down now towards the last
ชิบเลนแล้วดูเปิดมาลูกนี้มาเนี่ยบอลลง ไม่ผ่านกาเบรียลเลยครับ
Lacazette. Aubameyang.
อาร์เซนอลโอ้โหอาร์เซนอล โอ้แล้วดูโอซิลจ่ายลูกนี้รากาเซตพยายามที่จะเบียดแต่ฟาบิโยแกเร็วนะครับเห็นอย่างนั้นฟาบิโยเร็วนะโอ้โหแล้วดูจ่ายกับซาร่าลูกนี้ก่อนโฮดิ้งกับซาร่าเลยครับโฮดิ้งวิ่งกวดมาซาร่าเปิดมาไม่เข้าหัวครับติดดาวิดลุย
Mesut Ozil. Good interception there.
โอ้โห
Mesut Ozil.
อาร์เซนอลสวนกลับแล้วเบเจลินเฮกเตอร์เบเจลินดึงเข้าซ้ายเบเจลินตอกส้นมาให้กับโอซิลโอซิลเจอประกบอยู่โอซิลทำไงไปเองได้หรือเปล่ากระชากลูกนี้โอซิลสวยครับโอซิลดึงเข้าซ้ายข้างทางด้านโอซิลให้มาที่เบเจลินมองหาดึงเข้าขวาก่อนเบเจลินล็อกแล้วเบเจลินทำยังไงเบเจลินเลี้ยงไปชิปมาให้กับร่างกระแสไม่ถึงแล้วครับ โอ้โห แล้วสวนกลับของลิเวอร์พูลครับนาบีเกต้าวิ่งไปแล้วครับมีเกวดูซี่อยู่ ไม่อยากจะเสี่ยงที่จะเลี้ยงแล้วล่ะครับ นาบีเกต้าให้กับโจโกเมส
Involved
มองหาโกเมสดึงเข้าซ้ายก็ไม่มีใครประกบเปิดมาให้กับทางด้านแชมเบอร์เลนให้กับซาร่ายิงโอ้โหติดเซฟนะครับแต่ก็ล้ำหน้าด้วยกับซาร่า โอ้ยโมซาลาห์ครับ เปิดอีกทีพักอกแต่ฟาบิโยก็ดักได้
Van Dijk. Now Van Dijk. Here's Andrew Robertson. Looking for a couple of key passes
และดูโรเบโตเฟมิโนครับฟิโน
He was
ที่มาเน่
teams.
เปิดโค้งมาเชมเบอร์เลนไม่ถึงครับติดเปเป้แล้วลูกนี้นะบิเกต้ามงโอ้โห โถมไปปัดทันด้วยครับบาเลโน่ถือว่าออกมาไกลแต่ว่าลูกนี้ก็โถมไปปัดทันนั่นแหละครับมงเต็มหัวครับแล้วก็ เกือบข้ามหัวครับแม่เกือบเป็นหมัดน็อกสำคัญครับ3แต้ม
Playing well. They might have got ahead there, but they'll get another chance.
มาเน่เปิดโค้งมาแล้วแถว2เป็นทางด้านไวนาดุมให้มาที่ฟาบิโยมาที่เชมเบอร์เลนอเล็กซ์ออกเล็กเชมเบอร์เลนมองหาก่อนแล้วให้กับโรเบอร์สันมาที่โรเบโตเฟมิโนมาเน่ครับมาเน่ทำไงมาเน่ให้มาที่เชมเบอร์เลนเปิดโค้งมา เจอชนนะผู้ตัดสินให้เล่นต่อแล้วผู้ตัดสินจับนกหวีดมองนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมาแล้วทำยังไงแล้วทำยังไงจังหวะนี้ผู้ตัดสินจับนกหวีดแล้วยังไม่เป่าครับแม่สวนกลับของอาร์เซนอลก็ไม่ได้ผู้ตัดสินยังไม่จับนกหวีดเป่าครับแม่นาฬิกายืมเพื่อนมาจับเป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยเสมอกัน0-0ครับผม โอ้โหขอประทานอภัยด้วยว่าเสียงยังไม่กลับมานะครับก็ทำดีที่สุดแล้วนะมีแผ่วปลายมีแหบบ้างนะครับเสียงยังกลับมาจริงๆนะครับยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์อีกอย่างหนึ่งครับกดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยนะครับ อีกประมาณสักหลายพันคนก็จะถึง 50,000 Subscribe แล้วนะครับจะมีแจกของรางวัลแน่นอนถ้าถึง 50,000 Subscribe เมื่อไหร่นะครับผมเจอกันนะครับ นัดหน้า see you.